มรดก ของคนไทยกีฬาไทยไทยกีฬาไก่ชน
การพัฒนาสายพันธุ์ เราคิดว่านะ ทุกวันเนี่ยวงการไก่ชนเนี่ยพัฒนามาถูกทาง มาถูกทางก็คือว่า ใช้วิธีว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น แต่ไอ้สำหรับเราเนี่ย เรารู้มานานแล้วล่ะ การเริ่มต้นเนี่ยแต่ทีนี้ว่าบางคนก็เพิ่งเริ่มต้น เพื่อเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งจะทำธุรกิจ แต่ทีนี้ว่าของเราเนี่ย เราทำตั้งแต่ ไอ้ช่วงเราอยู่ ช่วงแรกๆ
ครับ
เพราะช่วงนั้นไอ้ช่วงที่ว่าเราอยู่ฝั่งธนที่ว่าทำอะไรประสบความสำเร็จแล้วอะไรเราก็อยากใช้ชีวิตอยู่กับไก่ชน เผอิญว่า เออเรามีประสบการณ์ความรู้ในด้านเลี้ยงไก่ตี
ครับ
เลี้ยงไก่ตีแล้วเราเป็นคนละเอียด
ครับ
ก็มีนายทุนเนี่ย เริ่มซื้อไก่คือว่าในทุนเนี่ยเขาก็เหมือนว่า เป็นนักธุรกิจ
ครับผม
เขามองมองในแง่ของธุรกิจคือว่าหากะซื้อไก่เก่งๆมา เอามาเลี้ยง แล้วก็ออกตี อ่าออกตีได้ทั้งเดิมพันได้ทั้งไก่
คือตอนนั้นเป็นเรื่องของ
ตอนนั้น
การตีอย่างเดียว
ใช่ตอนตอนนั้นเป็นเรื่องของการคือว่าชีวิตเราก็เราก็แบบว่าเราก็ชอบตีไก่อะ
ครับผม
เออเราก็ชอบตีไก่แล้วก็เออในทุนเขาเล็งเล็งเล็งเห็นตรงนี้ไง
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็เห็นว่าเออเราเป็นคนอย่างหนึ่งมีความซื่อสัตย์และมีความละเอียด
ครับผม
เออก็ เอาไก่มาให้เลี้ยง ช่วงนั้นน่าจะประมาณปีสี่สองสี่สาม ในไก่ในทุนเราเลี้ยงเนี่ยไม่เคยแพ้เลยแล้วไก่ค่าตัวแล้วค่าตัวเนี่ยแสนหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าแพงแล้วล่ะตอนนั้นน่ะ
เฉพาะค่าตัวมันใช่ไหมครับ
เฉพาะค่าตัว เราเนี่ยถ้าแบบแบบว่าเป็นคนแรกๆเลยที่ว่าเลี้ยงไก่ราคาแพงมาอะ
ครับ
ตัวละแสนตัวละแสนห้าช่วงนั้นโอ้โหไก่เนี่ยนะ ที่ครอบครอบอยู่เนี่ยมูลค่าเป็นล้านบาท ช่วงมาปีสี่สองเนี่ยตอนนั้นเรามีหน้าที่เลี้ยงหน้าที่ดูแลหน้าที่ฟิตซ้อมอย่างเดียว
ครับผม ครับ
อ่าพอไปตีตีชนะมาบางตัวก็ปากหักบ้างตาบอดบ้างตีไม่ได้ก็ครอบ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 ไว้
ครับผม
ทีนี้เราก็ เออเล็งเห็นตรงนี้ว่า ไอ้ไก่พวกนี้ตอนมันสภาพดีๆโอ้โหเราเลี้ยงอย่างดีประคบประหงมอย่างดีแต่ในเมื่อว่ามันตีไม่ได้แล้วเนี่ยเอามาทิ้งทิ้งทิ้งขว้างๆเราก็เอ๊ะคิดว่าทำไงถึงจะเก็บสายเลือดของไอ้พวกนี้ไว้ได้อันนี้เราเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มพัฒนาไก่ เราก็เริ่มจากตัวเมียแม่พันธุ์ตัวเดียว
ครับผม
เอามาสมกับพ่อพันธุ์ตัวที่หนึ่งนี่แหละ อ่าแล้วก็เก็บลูกมันที่เป็นตัวเมียไว้
เก็บลูกที่เป็นตัวเมีย
อ่า
หนึ่งอ่าหนึ่งสายพันธุ์ละ
อ่าเก็บลูก
ปึ๊บ
ที่เป็นตัวเมียไว้
ครับผม
แล้วก็เอามาสมพอตัวเมียนี่โตเป็นสาวปุ๊บเอามาสมกับพ่อพันธุ์อีกตัวตัวที่สอง
ตัวที่สอง
อ่าซึ่งแบบเป็นตัวเก่งเหมือนกัน
ครับผม
อ่าเป็นตัวเก่งเหมือนกัน แล้วก็เอาพอตัวเมียลูกพ่อพันธุ์ตัวที่สองโตเป็นสาวปุ๊บ เราก็เอามาผสมกับ พ่อพันธุ์ตัวที่สาม
เป็นชุดที่สาม
อ่า ใช่
ครับผม
คือว่าแบบว่าไอ้ที่เราทำตอนนั้นน่ะ
บวกเก่ง บวกเก่ง บวกเก่งเข้าไปอีก
ใช่ไอ้ที่เราทำตอนนั้นน่ะ เราก็ไม่นึกถึงว่ามันจะมีผลขึ้นมาถึงทุกวันนี้
ครับผม
ว่าเออการที่เรารวบรวมสายเลือดตัวเก่งๆไว้ในตัวเมียแม่พันธุ์เนี่ย มันมีประโยชน์ อ่าแล้วหลังจากนั้น พอเราผสมผสมเข้ามาชักเยอะเข้า
ครับผม
เยอะเข้าเออเราก็ลองดูดิพอเยอะเข้าปุ๊บมีแต่คนมาขอสิทีนี้มีแต่คนมาขอเราคิดเออทำไงวะเอาสักเอาเป็นค่าข้าวค่าอาหารก็ยังดีแต่ว่าตอนนั้นเราก็ยังเลี้ยงไก่ตีเป็นหลักอยู่ว่าเราชอบเรามันเรา
แต่ แต่รุ่นที่ออก ที่ออกผลผลิตมาเนี่ยครับ
อืม
คือแววเบอร์มันมียังครับ หรือว่า
มันก็มีแววดีมันเกิดจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวที่เก่งๆอ่ะ
ครับผม ครับ ก็คือ
คือว่าแต่ว่ามันก็ยังมีดีบ้างไม่ดีบ้าง
อ่า
เออเราแล้วตอนหลังเนี่ยเราก็ทำมาจนกระทั่งถึงชั้นที่สี่ที่ห้า โอ้มีแต่คนมาขอเออเราก็เอ๊ะทำไงดีว่าเอาค่าข้าวอย่างดีตอนนั้นขายคู่ละหกร้อยลูกไก่เรา เออ
ตอนนั้นคนที่เขามาขอซื้อเขาบอกไหมครับว่าเขามาอยากได้เพราะอะไร
เขารู้คือว่าไอ้ตอนนั้นขอซื้อก็สื่อก็ยังไม่มีเท่าไหร่
ครับผม
สื่อยังไม่มีนะตอนเอ่อปีตอนนั้น คือว่าคนเนี่ยเขารู้ว่าไอ้พ่อพันธุ์ตัวนี้มันไก่ตัวนี้มันมาอยู่กับเราเขาก็ตามืมาบอกว่าไอ้ตัวนั้นมีลูกหรือยังไอ้ตัวนี้มีลูกหรือยัง
อ ม อืม
เราก็เออเอาคู่ละหกร้อยหกร้อยขายไป ขายไปขายไปปุ๊บพอพวกนี้มันเก่งเฮ้ยเสียงตอบรับมาชักดีเว้ยตอนหลังเนี่ยไอ้พ่อพันธุ์พวกนี้มันก็อายุเราเก็บสายเลือดไว้อายุมันก็หมดสภาพ
ครับผม
ตายไปมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยเออเฮ้ยเสียงตอบรับชักเริ่มดีเว้ย ตัวแรกเลยเนี่ย เออเราก็ซื้อซื้อราคาไม่แพงเลยนะไอ้คอโกนเป็นไก่ เออง่อนก๋อยง่อนนะนะไก่เชียงง่อน
ครับผม
เออก็ตีชนะหลายเที่ยวก็เริ่มเอามาผสมลูกแล้วก็ขาย แล้ว
หลังจากเจ้าคอโคนครับผม
หลังจากคอโคนปุ๊บเนี่ยเอ๊จะหาพ่อพันธุ์ที่ไหนว่าอะไรนะ เราก็ ติดต่อคือว่า ก็พี่แอดคาราบาวพี่แอด
ครับผม น้าแอด น้าแอดในวงการเรา
เอ่อ ก็ติดต่อซื้อเจ้าดาวเรืองมาจากพี่แอด
ครับผม ตอนนั้น
เจ้าดาวเรืองสองแสนบาทโอ้โหสองแสนบาท
สองแสนบาท
ไก่ตีไม่ได้สองแสนบาทโอ้โหซื้อตอนนั้นดังมากดังมากแต่ว่าก็ยังไม่พอซื้อเจ้าดาวเรืองมาปุ๊บ ไก่ลูกไก่ของชมรมฝั่งธนก็ขึ้นคู่ละสองพันบาทเป็นคู่สองพันอ่าลงทุนไปสองแสนแล้วเนี่ยลงทุนไปสองแสนแล้ว
<laughs> ครับผม
แล้วก็เออแล้วก็ทำตลอดเรื่อยมาตอนนั้นช่วงนั้นลูกไก่ก็ยังมีดีบ้างไม่ดีบ้างอ่ะ
ครับผม
เพราะว่า ไก่เนี่ย ไก่ที่จะเก่งเนี่ย มันมีตีอยู่สองแบบ แบบหนึ่งก็คือตีใบหน้า
ครับผม
อีกแบบหนึ่งก็คือตีตัวตีซอก แล้วไก่ที่จะเก่งจริงๆเนี่ย ต้องตีแผลเดียว
ตีแผลเดียวคือไง
ตีแผลเดียวก็คือถ้าตีใบหน้าตีใบหน้าอย่างเดียว อ่าเพราะว่า ร่างกายไก่ทุกส่วนเนี่ยมันมีภูมิต้านทาน มีภูมิต้านทานทั้งทั้งตัวมัน ถ้าตีย้ำแผลเดียวเนี่ยตีไป ทีแรกๆอาจจะไม่เจ็บเท่าไหร่หรอก แต่เนี่ยมาโดนแผลเดียวแผลเดียวแผลเดียวไปปุ๊บเนี่ยภูมิต้านทานมันหมดมันก็เจ็บแล้วทีนี้ เพราะคือว่าเราเราคือว่าเราคิดใหญ่เราคิดอยู่ในใจอ่ะเออว่าไก่มันต้องตีเป็นถ้าตีตัวเนี่ย ก็ต้องเหมือนเราเอานิ้วฟาดไปเนี่ยตอนแรกไม่เจ็บหรอก แต่ว่าพอภูมิต้านทานหมดไปแล้วปุ๊บโดนนิดโดนหน่อยหัก เราก็เลยมาแยกแยกระหว่างไก่ตีตัวกับไก่ตีใบหน้า แล้วไก่ตีใบหน้าเนี่ยก็ส่วนมากจะเป็นพม่า
ครับผม
อ่าไก่ตีตัวเนี่ยก็จะเป็นพวกสายปากก๋อย เราก็เลยตอนนี้เราก็เลยแยกเป็นสองสาย เราทำสองสายระหว่างเอ่อถ้าถ้าเราดูพ่อพันธุ์ตัวนี้ปุ๊บโอ้โหตีหน้าตีแผลคมมากใบหน้า เราจะเข้ากับสายพม่า แล้วก็ถ้าดูถ้าตัวไหนตีตัว ตีซอกอย่างเดียวจะเข้ามาเข้ากับสายปากก๋อย
คือแยกประเภทความสามารถแล้ว
อ่า เป็นการแยกเอ่อเริ่มแยกแล้ว พอเริ่มแยกปุ๊บ ไอ้ที่เราพัฒนามามันก็เริ่มดีขึ้นอีก เดินดีขึ้นมาอีก แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ จากไอ้คอโคนแล้วก็ ดาวเรือง ดาวประจำเมือง แข้งขนพยักน้อย แล้วก็มาบิลลี่ อ่าแล้วตัวหลังนี่ก็มาเจ้าหลอก อันนี้คือสายปะก่อยของเรา สายพม่าเนี่ย ก็เริ่มมาจาก เอ่อไอ้ดอกหมาก ไอ้แดงใหญ่ ไอ้เต็งหนาม ไอ้หนุ่มพันมือ ไอ้แปดเซียน แล้วก็มาจิงโจ้ แล้วก็มาศรีนคร แล้วก็มาอุ้ยเสี่ยวป้อ อ่าระหว่างอุ้ยเสี่ยวป้อเนี่ยก็แยกเป็น <laughs> อันนี้เป็นชื่อไก่ หัวเราะ <laughs> คือว่านี่
นี่ถ้าคนในวงการไก่ครับจะรู้ว่าเนี่ยแต่ละตัวนี่ระดับ
อ๋อนี่นี่ทุกคนเนี่ยพอเอ่ยปุ๊บเนี่ยรู้หมด
รู้
เออเพราะว่ามันมีคนติดตามเราเยอะอะ
ครับ
แล้วบางคนนะเออคนรุ่นใหม่ๆอันนี้ก็ดีอะสำหรับคนรุ่นรุ่นใหม่ๆที่ยังไม่รู้จักเรา
ครับ
เออว่าการต่อยอดวิธีการต่อยอดเป็นมายังไง เพราะนี่แบบว่าเราจำได้หมดเนี่ยเหมือนกับว่าเราทำมากับมือ แล้วก็มายุคที่ ประสบความสำเร็จมากที่สุดคือว่ายุคของเจ้าแปดเซียน คนในวงการให้ความ เรียกว่านับถือเราว่าโอ้ว่าเรามีสายตาที่ยาวไกล การคิดการมองแผลไก่มองได้เด็ดขาดอะ
มรดก ของคนไทยกีฬาไทยไทยกีฬาไก่ชน